สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ช่องอาร์มบัสซิ่งทุกคน เดี๋ยววันนี้อาร์มจะพามาดู รถที่อาร์มคิดว่าวันหนึ่งมันจะเป็นตำนาน แล้วก็จะหาดูได้ยากนะฮะ หาดูได้ยากแล้วก็มีน้อยคันในประเทศไทย นะตอนนี้อาร์มอยู่ที่ ระยองนะฮะอยู่โรงแรม ปาล์มบีชระยอง มาเรียอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> ชื่อยาว นะฮะก็คือเราวิ่งมาด้วยกันนะฮะเราวิ่งมาด้วยกันนะฮะเป็นรถ บ้านใหญ่จังหวัดพิจิตรนี่ทุกคนต้องคิดแล้ว เอ๊ะรถอะไรวะจังหวัดพิจิตรนะฮะเดี๋ยววันนี้จะพามาดูแค่ภายนอกพอ ตอนนี้เราอยู่กับนพพรสวงนะฮะ รถที่ วงการรถเนี่ยเขาให้นิยามชื่อมันว่าทรงนี้คือทรงคณายนนะฮะ เป็นตำนานนะคิดว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่ง คันนี้คือเดิมๆจากคณายนเลย นะฮะไม่ว่าจะเป็น แก็บหน้า การออกแบบดีไซน์ของแก๊ปหน้าแล้วก็กระจกนะฮะตัวกระจก อู่คณายนเนี่ยเป็นอู่ที่ตั้งอยู่ศาลายา นะฮะมีรถบริการให้เช่าด้วยแล้วก็ เป็นรถ บัสฟู้ดไทยแลนด์นะเป็นรถแบบทานอาหารบนรถบัสที่อาร์มเคยไปรีวิวนะฮะในช่องเพื่อนๆเข้าไปย้อนดูได้เลย นะฮะแต่ว่าวันนี้เราจะดูอีกคันหนึ่งที่คิดว่ามันน่าจะเป็นตำนานเพราะว่า ยุครุ่งเรืองของคณายนทรงเนี้ย เป็นยุคหนึ่งที่โอ้โห ตอนนี้ผ่านมันเวลามากี่ปีแล้วอะ7 8 9 ปี รถคันนี้ก็ยังดูดี ยังทรงความดูเป็นรุ่นใหม่อยู่นะฮะ สิ่งที่อาร์มชอบคือหน้า การดีไซน์ของหน้าเขานี่ก็คือดูแบบ ดึงดูใหม่เลยนะแล้วเขาดูพิถีพิถันใส่รายละเอียดหน้ามากเลยดูดิตรงไหนเหรอพิถีพิถันเนี่ยฮะ ดูแง่งนี้ แง่งนี้รู้สึกว่าจะเป็นไฟเบอร์เป็นประดับให้มันสวยอะนะฮะ เป็นกรีดเป็นกรีดแล้วก็คนนี้ก็ตีเป็นชั้นเป็นชั้นนะ ไม่รู้ว่าเลียนแบบของหน้าอะไรแต่มีความรู้สึกว่าดูดี ช่องไฟนี่ก็มาเหมือนรถตู้แล้วแบบเรามันจะอยู่มุมสุดเลยเห็นไหม แล้วเวลาวิ่งเนี่ยมันจะดูโหดๆอะนะฮะหน้าเนี่ยสวย หน้าเนี่ยสวยลงตัวเหมือนยิ้มตลอดเวลาเลย ไม่รู้ว่ายุคตอนที่คิดหน้าทรงเนี้ยมันเป็นยุคที่รถบรรทุกอะไรหรือเปล่าแต่ว่าปัจจุบันส่วนมากก็จะเอาไฟ UD ไฟหน้า Isuzu อะไรมาใส่ดัดแปลงให้มัน ดูสวยงามนะครับให้มันดูสวยงามนะฮะดูมันโค้งรับยิ้มรับตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้โค้งมายิ้มรับแล้วก็มีงอ ตรงนี้เข้ามา ดูมีมิติขึ้นไฟก็ขึ้นสูง แล้วเดี๋ยวอาจจะพาไปดูหน้าอีกรุ่นหนึ่ง มาด้วยกันมี2คันที่มากับอาร์มวันนี้ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนไฟเป็นดวงใหม่ละ แต่อาร์มคิดว่าหน้าที่จะมาก่อนถึงปัจจุบันนี้มันจะมีอีกหน้าหนึ่งนะเดี๋ยวพาไปดูนะแต่ว่าดูคันนี้ก่อน แก๊ปหน้านี่ก็สวยนะ ทำเป็นลักษณะแบบ ยิ้มยิ้มหน้ามาเห็นไหม ทำแบบโค้งรับเป็นฉากยิ้ม ชื่อแบรนด์ก็นพพรสวงก็อยู่ตรงกลาง ส่วนไฟหลังคาก็เฉลียงเป็นรถยุคใหม่ละถ้ายุคเก่ามันจะตรงเนาะ ตรงตรงตรงอันนี้ยุคใหม่ก็เฉียงเข้ามาหน่อย เนี่ยฮะ ตัว กระจกก็ไม่เหมือนใครด้วยนะฮะ เก็บรายละเอียดมีไฟส่องมีกล้อง ใส่กล้องอันนี้สายไฟก็น่าจะมาแต่งเองนี่ โอเค ก็ ถือว่าเป็นอะไรที่ หมดละ คณายนไม่ เท่าที่อัปเดตล่าสุดคือไม่ได้ต่อรถละนะฮะ ด้วยกฎหมายด้วยหลายๆอย่าง นะครับ ก็เปลี่ยนไปประตูนี้ก็โค้งเงาลงตัวพอดี นะฮะโค้งรับ คือทรงคณายนเนี่ยภาพรวมเนี่ยมันจะ เหมือนตามที่เพื่อนเห็นเน้นกระจก <laughs> กระจกนี่ผมว่าน่าจะ 70% 30% เป็นสีรถ <laughs> นิดเดียวเอง <laughs> แต่ก็สวยนะแต่ว่าต้องเหนื่อยคนเช็ดรถที่ต้องหมั่นเช็ด นี่ฮะเดี๋ยวเรามาดูช่องท้าย ตัวนี้เป็นสแกนเนีย ตัว Comfort Shift นะฮะหรือว่าเกียร์รอนะฮะแต่ว่าล้อหน้าเป็นปีกนก ดิสเบรกนี่ นะเรามาดูช่วงด้านท้ายดู ด้านท้ายนี่ก็ ดึงท้ายมาได้ลงตัวนะฮะโค้งแบบจังหวะพอดีดูดิ คือเราเห็นหลายอู่บางที่เขาก็ดึงท้ายมาแบบ พอกระเทิน การขึ้นโค้งตอนแรกเนี่ยสำคัญมากเลยฮะการดึงท้ายข้างบนลงมาเนี่ย มันดูแล้วมันแบบลงตัวกับรถพอดี ช่วงจังหวะช่วงตอนช่วงความยาว ลงตัว นะฮะ ด้านข้างก็ใครไปไหนเห็นก็รู้ว่าอันนี้อ๋อทรงคณายน จริงๆคณายนเนี่ยมันเป็นชื่ออู่นะ ชื่ออู่คณายนแบรนด์รถด้วยซ้ำเหมือนแบรนด์นพพรสวงอาเมืองเลย คณายนนะฮะเป็นแบรนด์แต่ว่าด้วยความที่ตัวถังคันนี้ นะฮะก็คือมีแต่บ้านคณายนเป็นคนต่อแล้วก็ ถูกการเปลี่ยนมือนะฮะขายต่อมาก็เลย เรียกเป็นเสียงเดียวกันว่าทรงคณายนอะไรอย่างเงี้ย คณายนคณายนมาแล้วอะไรเงี้ย มันก็เลยคุ้นปากกันมาอย่างนั้นเลยนะอาร์มก็เรียกตามมาตามกันมา อีกทรงหนึ่งเขาเรียกนะสตาร์คิงไม่ใช่สตาร์คิงจะเป็นทรงไหนนะ ว่าผมก็สับสนเหมือนกันแต่ผมก็เรียกนี้ว่าคณายนคณายนนะฮะอ่ะ เรามาดูตอนด้านท้าย คือท้ายนี่เป็นท้ายที่หล่อมากนะมองว่าขับรถตามมาแล้วก็แบบ เฮ้ยมันดูมีไอเดียดีคนเขาคิดได้ยังไงฮะ เป็นอะไรที่ มันดูลงตัวเหมือนกันเพื่อนดูสิ การโค้ง มีประโยชน์ทั้งการระบายความร้อนถูกไหมผมว่าเขาน่าจะยุคนั้นน่าจะมองถึงเรื่องการระบายความร้อนด้วยของเครื่อง นะฮะ หม้อน้ำก็ระบายก็ดีไปนะฮะส่วนของอากาศภายนอกเวลาวิ่งมันม้วนกลับก็อีกเพิ่มอีกแรงหนึ่งนะฮะนี่ฮะ การโค้งของ สีโป๊ของเหล็ก โห มันเป็นไอเดียที่ ต้องมองทะลุมิติไปอีกมิติหนึ่งเลย <laughs> คนออกแบบเนี่ยฮะสิ่งที่อาร์มชอบคือนี่ฮะนี่เห็นไหม คณายนนี่ฮะเป็นรูปปั้นโค้งที่ ถ้าผมขอร้องนะเจ้าของอย่าไปทำท้ายใหม่นะ ผมว่าท้ายนี้เป็น limited หาดูยากมาก เด็กยุคหลังๆเกิดมาเนี่ยผมว่า เรือน้อยคันละท้ายทรงเนี้ย เรือน้อยคันไม่น่ามีละ แล้วไฟท้ายนี่คือชัดเจนมาก สวยเป็นสง่าสวยนะไฟท้าย เห็นชัดเจน นะ ท้ายก็ดึงลงมาแบบจังหวะพอดีพอดีเลย นี่เห็นไหม ท้ายเนี่ยดึงลงมาจังหวะพอดี ได้ลงตัว ตัวนี้ก็เป็นท้ายเครื่องเป็นคอยร้อนแอร์อยู่ข้างนี้นะฮะ สวย ส่วนเกะด้านข้างนี่ก็ทำมาเพื่อรับลมได้ดีมากเนี่ย ไม่เรียบๆเนาะ อันนี้ก็คือมาปุ๊บชนปั้ง ระบายอากาศเข้าแผงเลยนะฮะ จัดได้ลงตัว ไปเดี๋ยวเรามาดูอีกด้านหนึ่ง สวย อยากทำคลิปเป็นวิดีโอของภายนอกของบ้านคณายนทรงนี้ไปเลยเพราะว่า มันจะได้มีไว้ให้เด็กรุ่นหลังเด็กคนที่ชอบรถบัสมาได้ศึกษามาดูว่ามัน เป็นยังไงนอกจากเสาคู่เนาะที่เป็นตำนาน แต่เสาคู่เนี่ยต่อหลายอู่นะมีหลายบ้านมีทั้งเฉิดชัยมีทั้งมีแสงมีทั้งหลายอู่นะมีแสงหน่อยมีแสงยวนอะไรไม่รู้อามก็เกิดไม่ทันตัวเสาคู่เนี่ย นะฮะ เกิดไม่ทันหมายความว่าเรายังไม่ได้เข้าวงการเท่าไหร่ตอนนั้นยังไม่ได้เริ่มเล่นรถ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะของบ้านคณายนที่เป็นตัวแบบโชว์ของเขาเลยคือโรโบคอป เนี่ยฮะโรโบคอปนี่ก็โอ้ คือโรโบคอปเนี่ยเอาตามหลักมันเป็นต้นกำเนิดของ สตาร์คิงทรงคณายนทรงนี้แหละ นะอำว่านะแต่ว่าโรโบคอปมันมาแล้วลักษณะเหมือน อะไรนะ เป็นฉากเป็นเหลี่ยมเยอะอะแบบชุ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 นะตามรูปเลยฮะขึ้นรูปให้ดู แต่ว่าทรงสตาร์คิงทรงคณายนทรงเนี่ย มันก็จะเว้าโค้งมีความ นุ่มนวล ให้ความรู้สึกแบบ ดูดีไม่โหดอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ เนี่ยต้นไม้บัง ไม่งั้นได้ข้างเต็มเลย ด้วยความเป็นปีกนกข้างหน้าก็จะดึงชายล่างมาต่ำนะฮะทำให้ดูแบบ เรียบร้อย เป็นอ่อนๆ <laughs> เตี้ยๆขับไปรอจัดนะฮะ เอา ก็ คลิปวิดีโอนี้ก็ เรามาโม้เรื่องภายนอกของมาได้ แล้วชอบมากเลยใส่เสาอากาศใส่หนวดเนี่ยเยอะมากเลยนะ เหมือนหนวดปลาหมึก <laughs> มี 3-4 เสาเนี่ย3 เสา <laughs> เยอะ เอาเรื่องเลย ก็ถือว่าเป็นตำนานอีก ทรงหนึ่งอีกบ้านหนึ่งนะฮะตอนนี้ก็มาเป็นพระเอกบ้านนพพรสวงคันนี้ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่ง งานเยอะมากคันนี้นะฮะกว่าจะเรียกตัวมาวิ่งงานได้เนี่ยก็ โอ้ย หาคิวลงแทบไม่มี อ่ะถ้าใครชื่นชอบอะไรเกี่ยวกับรถบัสก็อยากให้อาร์มถ่ายวิดีโอ แบบไหนลักษณะยังไง ก็ลองพูดคุยคอมเมนต์หรือทักเข้ามาเพจอาร์มบัสซิ่งก็ได้นะฮะอาร์มมีทั้งเพจอาร์มบัสซิ่งเพจอาร์มบัสซิ่งเนี่ยอาร์มจะทำเกี่ยวกับ วิดีโอแล้วก็คอนเทนต์อะไรที่มันแบบสั้นๆนะฮะแต่ใครที่อยากได้คอนเทนต์ยาวๆดูรายละเอียด ก็เข้ามาดูที่ช่อง YouTube อาร์มบัสซิ่ง นะครับ นะฮะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือ TikTok นะครับเผื่อใคร ชื่นชอบรถบัสอยากจะติดตามไว้ศึกษานะฮะหรือคอมเมนต์พูดคุยกัน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะฮะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกัน คลิปวิดีโอหน้า เดี๋ยวออกจากนี่ เป็นเวลาเราออกจากนี่ 10 โมง เราก็จะเดินทางกลับเดี๋ยวอาร์มก็ น่าจะถ่ายวิดีโอการเดินทางเนี่ยอาร์มก็ถ่ายไว้เก็บเป็น story ของช่องอยู่แล้วนะเผื่อใครจะไว้มาศึกษา โอเคครับไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ